ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ จะพามาดูนะคะ การติดตั้ง โซลาร์เซลล์นะคะแล้วก็ซับเมิร์สนะคะอันนี้คืออุปกรณ์ที่สั่งมาแล้วนะคะ เป็นซับเมิร์สนะคะ 1,100 วัตต์นะคะ 1,100 วัตต์นะคะ จะมีกล่องแผงควบคุมนะคะ เป็นกล่องเหล็กนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็น แผงโซลาร์เซลล์นะคะตอนนี้คว่ำอยู่นะคะมองไม่เห็นเป็นแบบ โมโนนะคะ4แผงด้วยกัน เตรียมส่วนประกอบของซับเมิร์สให้พร้อมที่จะเอาไปลงบ่อนะคะ ที่ซื้อมานี้จะเป็นท่อ ปากท่อ2นิ้วนะคะเพราะฉะนั้น เรา จะเอา ขนาดท่อที่ส่งน้ำนะคะนิ้ว2เพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำ เขาเรียกว่าท่อรถ จากปากของ ซับเมิร์สค่ะ ต้องพันเกลียวให้แน่นแล้วก็หมุนให้แน่นนะคะอันนี้เป็นเกลียวที่จะต่อกับตัว ท่อรถ ขนาดของท่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการมัดเชือกกับซับเมิร์สนะคะตัวซับเมิร์สก็จะมีหูอยู่สองข้าง เอาเชือกร้อยหูซับเมิร์สลักษณะเหมือนในคลิปเลยนะคะดูตามเลย ขั้นตอนนะคะก็จะทำให้ดูอย่างละเอียดทำตามได้เลยนะคะดูคลิปนี้จบสามารถที่จะหย่อนซับเมิร์สเองได้เลยค่ะ ที่เราต้องมัดเชือกเอาไว้กับซับเมิร์สเพราะว่า ช่วยเวลา เราเอาซับเมิร์สขึ้นมาซ่อมหรือว่า ล้างบ่อนะคะก็จะได้เอาขึ้นมาง่ายค่ะ พอพันเชือกเสร็จนะคะตรงปลายเชือกเราก็จะเอาสายรัดมารัดเอาไว้เพื่อให้มันแน่นหนาอีกทีหนึ่งแล้วก็ให้มันแนบสนิทกันค่ะ รัดหลายๆที่เพื่อให้มัน เรียบร้อยนะคะ ตรงหูซับเมิร์สเราก็จะใช้ สายรัดนะคะรัดเพื่อไม่ให้มัน เลื่อนไปเลื่อนมา ทั้งสองหูด้วยค่ะ อันนี้คือส่วนของซับเมิร์สนะคะ ตัวซับเมิร์สที่เราต้องเตรียม ต่อไปก็จะไปบริเวณบ่อนะคะ เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ ตอนนี้บ่าย 3 โมง แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ นี่ก็จะขุด หลุมนะคะ เพื่อฝังเสา แล้วก็ทำคานเพื่อช่วยโยงเชือก ช่วยดึงเวลาเราเอาท่อลงไปในบ่อนะคะ บ่อก็คือที่มัดกระสอบเอาไว้นะคะขาวๆ ต่อไปเราก็จะไปเตรียม ส่วนของซับเมิร์สให้เสร็จนะคะ คือเรายังไม่ได้ต่อท่อลดขนาด เพราะฉะนั้นก็ จะต่อท่อลดขนาดให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะทากาวนะคะ ให้เรียบร้อยเพื่อความแน่นหนาถาวร จากนั้นก็จะ รัดเชือกกับสายไฟ นะคะ ที่ต่อจากซับเมิร์สใส่กับส่วนท่อที่เรา ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยให้แน่นหนาไม่ให้มันขยับได้ พยายามพันให้ได้มากที่สุดนะคะ จะได้ไม่เคลื่อน เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะนำซับเมิร์สไปที่บ่อค่ะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาเชือกกับสายไฟนะคะ พาดไว้บนคาน เพื่อช่วยพยุงแรงเวลาเอาซับเมิร์สลงนะคะ จะได้ไม่หลุดไม่หนักค่ะ ก่อนจะหย่อนซับเมิร์สลงไปนะคะ เราต้องเตรียมท่อให้เรียบร้อยนะคะ
หยดใส่รถ
ใส่ เกลียวนอกเกลียวในนะคะ
โอ้ติด
คนละข้าง ในหนึ่งท่อนะคะ ข้างหนึ่งจะเป็นเกลียวนอก อีกข้างหนึ่งจะเป็นเกลียวใน เสร็จแล้วก็จะพันเกลียวนะคะ เอาไว้ให้ครบทุกท่อ เวลาเราเอาไป ต่อท่อ เวลาหย่อนซับเมิร์สลงไปเราจะได้ รวดเร็ว อันหนึ่งก็คือ สายรัดนะคะ
ซื้อมาสั้นค่ะท่านผู้ชมก็เลยเอามาต่อ2อันเพราะว่าไม่
ก่อนจะหย่อนซับเมิร์สนะคะ ก็จะต่อท่อแรกก่อนนะคะ เราก็จะทากาวนะคะ อันแรก ทากาว แล้วก็ ต่อใส่กับซับเมิร์ส ส่วนที่เราต่อท่อรถเอาไว้ค่ะ เวลาเอาท่อลงต่อกับ ท่อซับเมิร์สนะคะ ต้องให้ท่อมันตรงนะคะ ไม่งั้นจะเอียงแล้วก็จะ ไม่แน่นนะคะ มีโอกาสหลุดได้ พอต่อท่อเสร็จนะคะ เราก็จะเอาสายรัด มารัดสายไฟกับเชือกนะคะ ใส่กับท่อ ก่อนที่จะหย่อนลงไปค่ะ ท่อที่หนึ่งนะคะ หย่อนลงไป เราก็จะเก็บสายไฟกับเชือกให้ แนบกับท่อนะคะ ก็ใช้สายรัดเป็นระยะระยะนะคะ ประมาณ1 เมตร 2 เมตรไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ บริเวณตรงปลายสุดท่อแรกนะคะ เราก็จะรัด สายไฟแล้วก็เชือก นะคะ ให้แนบกับท่ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้เชือกนะคะ พัน แบบตะกรุดเบ็ดนะคะ2ชั้นนะคะ ตรงปลายท่อก่อนที่จะ เป็นท่อต่อไปค่ะ ก็พยายามจัดการกับสายไฟแล้วก็เชือกส่วนที่เหลือนะคะให้เรียบร้อยอย่าให้พันกันไม่งั้นจะยุ่งยากมากค่ะ
วันที่สอง ไม่ดูไปนี่
เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะต่อท่อที่2ต่อไปค่ะ เวลาต่อท่อนะคะ ต้องให้ท่อตรงกันแล้วก็บิดหมุนให้แน่นนะคะ ให้เหลี่ยมเกลียวมันตรงกันค่ะ พอแน่นได้ที่แล้วก็ค่อยๆหย่อน ท่อลงไปนะคะ ค่อยๆปล่อยเชือกปล่อยสายไฟลงไป เมื่อหย่อนลงไปได้พอสมควรก็อย่าลืมรัดสายไฟกับเชือกนะคะ ให้ติดกับท่อ แล้วก็ตอนท้ายของท่อนะคะ อย่าลืม ตะกรุดเบ็ด2ชั้นนะคะ รัดปลายท่อก่อนที่จะ เอาท่อต่อไปนั้นมาต่อ
นี่ท่อที่ สาม เดินไปข้างๆ ปึ้มถึงน้ำแล้ว ยังกี่เมตรแล้วนี่2เป็น8 8 9 4 2 8 9 เมตร 10 เมตรประมาณนี้นะคะ ถึงน้ำแล้วดังตุ้มเลย
ก็อย่าลืมนะคะ รัดสายรัด เชือกกับสายไฟเป็นระยะระยะนะคะ แล้วก็ ปลายสุดก็อย่าลืมนะคะ ตะกรุดเบ็ด2ชั้น รัดปลายท่อก่อนที่จะต่อท่อต่อไปค่ะ
อันนี้เป็นท่อที่4นะคะ
การหย่อนท่อลงไปนะคะ เราจะไม่หย่อนถึงแค่ถึงผิวน้ำนะคะ ที่เราเจอน้ำ เราจะต้องหย่อนลงไปอีกประมาณ
ต่อไปเป็นท่อนที่
ให้ลึกกว่านั้นประมาณ 25 เมตรนะคะ
5นะคะท่อนที่5แล้ว ก่อน
พอหย่อนลงไปหลายๆท่อจะเริ่มหนักนะคะ ต้องใช้เชือก พาดกับคานช่วยดึง เบาแรงเราลงได้อีกเยอะเลยค่ะ ค่อยๆเลื่อนลงทีละนิดละนิดนะคะ อย่าลืมรัดเชือกกับสายไฟนะคะ ให้แน่นนะ เหนื่อยก็หยุดพักก่อนนะคะ ก็ผูกเชือกกับเสาเอาไว้แบบนี้ พอหายเหนื่อยก็กลับมาทำต่อค่ะ
8 8
ท่อสุดท้ายนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะใส่ฝาท่อเข้าไป แล้วก็จะร้อยเชือก แล้วก็สายไฟเข้าไปใน ปากท่อนะคะ ที่ปิดท่อนะคะ กลมๆข้างบน ในขณะที่เราจะเอาเชือกไปร้อย เข้ารู ที่ฝาปิดท่อนะคะ ให้ใช้เชือกอีกเส้นหนึ่งร้อยเพื่อผูกโยงเอาไว้พยุงนะคะ รับน้ำหนักของซับเมิร์สแล้วก็ท่อทั้งหมดไว้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ปิดฝาท่อเสร็จแล้วก็ต่อ ปลายท่อ เป็นเกลียวในนะคะ เอาไว้ต่อท่อ เพื่อที่จะส่งน้ำออกไปจากบ่อค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จ นะคะสำหรับการหย่อนซับเมิร์ส ลงไปในบ่อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ